NBT 11 ทีวีอีสาน
มาต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ได้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เยี่ยมชมตลาดผ้าไหมผ้าฝ้ายของดีเมืองร้อยเอ็ดครั้งที่ 3 โดยภายในงานนะคะมีการจำหน่ายเนื้อหมูธงฟ้า แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ราคาถูกด้วยค่ะ
ครับ
นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนางดานิตาสมจิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยี่ยมชมตลาดผ้าไหมผ้าฝ้ายของดีเมืองร้อยเอ็ดครั้งที่ 3 ในชื่อว่าผ้าไทยใส่ให้สนุก ที่บริเวณศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งภายในงานนะคะพี่ต่อมีประชาชนให้ความสนใจอย่างล้นหลามค่ะ
ครับ ขนาดเราดูเลยยังสนใจเลยตอนนี้อยากจะไปช็อปจังเลยครับโดยเฉพาะกิจกรรมตลาดผ้าไหมนี่คุณผู้ชมครับเป็นผ้าฝ้ายด้วยของเมืองร้อยเอ็ด
ค่ะ
รวมไปถึงผลิตภัณฑ์โอท็อปของเด่นของดีของดังของจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
ค่ะ
ก็เป็นการจัดประจำทุกเดือน
ค่ะ
สัปดาห์แรกของเดือนหรือสัปดาห์ที่เหมาะสมครับคุณผู้ชม
ค่ะ
กิจกรรมภายในงานก็ประกอบไปด้วยการออกร้านการแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปก็มีประเภทผ้าไหมก็มีน้องมินชอบไหมผ้าไหม
ชอบมากเลยค่ะ
เดี๋ยวจะซื้อให้ผ้าไหม
เอาค่ะ
ผ้าไหม ผ้าฝ้ายของจังหวัดร้อยเอ็ดและผลิตภัณฑ์โอท็อปของเด่นจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
ทั้ง 20 อำเภอรวมไปถึงการแสดงดนตรีจากวงดนตรีคลาสสิกแบนด์
อืม
หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 27 จังหวัดร้อยเอ็ดครับร่วมสร้างความสนุกสุขสนานให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานและก็การจำหน่ายเนื้อหมูเนื้อวัวราคาถูก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นการบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน หวดกับมิ้วจากหวดบ่บังหันเอาไว้นึ่งข้าวเหนียวผ้าไหมชอบไหมเนี่ยชอบเนี่ย
หวดคืออะไรคะพี่ต๋อมอ๋อโอเคผ้าไหมก็ชอบค่ะ